สวัสดีครับผม อันนี้มาดูนกครับผม ดูนกกินข้าวครับผม นี่เลย สมาชิกครับผมสมาชิก ภายในบริษัทนี้ก็มี นกนี่แหละครับผมเป็นเพื่อน ก็ได้ดูเขาอยู่ ครับผม น่ารักครับผมน่ารัก มากครับผม นี่ครับผม ครับผมนกกินข้าวครับผม แดนดินถิ่นนี้ละเหมือนมีมนตรา ที่โคกหนองนาบ้านจำปาดงสวยงาม ตั้งแต่ลุงพล มาอยู่นี้ ยายปู่ที่เป็นข่าวมา เมื่อปี65มาจำปาดง โอ้ดังแดนสวรรค์ ปู่ปาริจิตองค์ท่านนิรมิตตรงนั้น สวยงาม ช่าง ก็ดีฝีมืองดงามชาวโลกติดตามสร้างกันเรื่อยมา ชาวโลกเขาลง มาเที่ยวอย่างบ่ขาดสาย ผู้มากราบไหว้ สมหวังกันทุกทุกคน FC ร่วมสร้าง ตำนานคู่ฟ้าสกล ที่บ้านลุงพล บ้านลุงพลที่จำปาดง โอ้ ไม่ใช่สวรรค์ ไม่ใช่ปักสันแต่เหมือนสวรรค์ เอาเหลือเกิน องค์ ปู่ท่านงดงามเหลือเกิน YouTube พาเดินเยี่ยมชม เวียงวาง แดนดินถิ่นนี้นั้นต้องเจริญ สนุกเพลิดเพลิน กับเงินละมาจากแดนไกล FC เมืองนอก FC ทั่วฟ้าเมืองไกล ต่างก็หลั่งไหล มาเที่ยวที่จำปาดง โอ้ ไม่ใช่สวรรค์ ไม่ใช่ปักสัน แต่เหมือนสวรรค์เอาเหลือเกิน องค์ปู่ท่านงดงามเหลือเกิน ยูทูบพาเดินเยี่ยมชมเวียงวัง ลูกเดินทางมา กราบปู่ปาริจิตแล้วนะ สมความตั้งใจ ลูกนี้เคยบนเอาไว้ เคยบนเอาไว้ในทางหน้าจอ ไม่เคยลืมเลยปู่ปาริจิตพ่อเอ๋ย ลูกไม่เคยสักครั้ง ที่มาไม่ได้ เพราะว่าไม่มีตังค์ ลูกได้รวยสมหวัง ลูกจึงได้มา เตรียมมามากมาย ของเซ่นของไหว้ เตรียมมาแก้บน นางรำมากมายก็เตรียมมาหลายคน เพื่อมารำแก้บนตามที่บนมา ลูกมาถึงแล้ว ปู่เอ๋ยพ่อแก้ว ลูกมาไหว้แล้วนะ ลูกได้สมหวัง คือว่าลูกจึงได้มา มารำแก้บน สุขใจเหลือหลาย เพื่อนยูทูบมากมาย ทักทายหลายคน ยังได้เดินเที่ยวที่ทุ่งนา ลุงพลได้ถ่ายรูปกับลุงพล สมความตั้งใจ ลุงพลหล่อดี สมกับมีเอฟซีทั่วฟ้าเมืองไกล ตามที่ผมเห็นก็ถือว่าใช้ได้ ลุงพลหล่อหลาย ป้าแตนก็งาม ว้าว ตกใจอะไรไปกันหมดเลย ว้าว ว้าว ม็อบ